ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเปิดฉากยิงกันตั้งแต่ตีสี่ของวันซึ่งอัปเดตตอนนี้เกิดการประทะก,กันอย่างหนักในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับและทางกองทัพบ,บกของไทยเองก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือดราุมากกว่าวันแรกซึ่งทหารไทยเราก็ยังถือว่าทาหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามารถยึดรถถังของขอเขมรได้เป็นจํานวน6คันยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าทหารขเขมรเองก็วิ่งที ทิ้งรถถังซึ่งเป็นการประทะกันกับทหารพรานที่26ของไทยเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดและความได้เปรียบเนี่ยยังอยู่ที่ไทยนะอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ามีเป้าหมายก็คือทําลายฐานทัพที่มั่นของเขมรให้ได้มากที่สุดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับหลังจาก ล่าสุดเราก็อัปเดตไป1คลิป1เรื่องกับกรณีทั่วโลกเนี่ย ออกมาเข้าข้างไทยเราเป็นจํานวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นชาติในอาหรับหรือว่าชาติในอาเซียนต่างก็บอกว่าขามรเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามโดยเฉพาะฮุนเซนนะครับที่มีการบัญชาแนวรบด้วยตัวเองซึ่งทําร้ายพลเรือนประชาชนของไทยเราเป็นจํานวนมากโดยล่าสุดตอนนี้ครับจุดพิกัดที่เดือดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นช่องบกกับเขาพระวิหารโดยดานขามรเองก็ใช้ปืนใหญ่จรวด BM21 นะครับที่เขาเหมือนเป็นอาวุธหลักแหละถล่ม ไทยเข้ายึดเนิน4-6-9และก็ใช้ปืนใหญ่ปืนคอระดมยิงไทยระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน4-0-8ซึ่งถือว่าเป็นเนินที่ยังไม่ได้สําคัญมากเท่าไหร่นะครับทหารเขมรก็เข้ายึดเนิน4-6-9ได้สําเร็จนะแต่ว่าในส่วนของเนิน4-0-8ไทยราเวงก็ตึงกําลังอย่างแน่นหนาครับเรียกว่ายังแข็งแกร่งโดยใช้ปืนใหญ่ถลม่มช่องบกเนินโนเนมที่ด่านเขมรเนี่ยเข้ามายึดและไทยราเวงก็ปกป้องพื้นที่นี้ได้สําเร็จนะครับในพื้นที่กษริย์ศึกและก็กงจักรซึ่งรถถังสกอร์เปนนียีก ครั้งหนึ่งครับก็มีการปกป้องปราสาทตามเมืองทมและไทยยังก็อัดต่อนะครับยึดภูมิขือไล่ฐานเขมรเนี่ยออกจากฐานที่มั่นทันทีโดยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปครับคือมีการโจมตีกันตั้งแต่เวลาตีสีครึ่งฐานกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากยิงฐานไทยอย่างดุเดือดในรอบพื้นที่ กับแนวรบปราสาทพะวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สําคัญเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดตรงนั้นได้เรายึดแนวรบตรงนั้นได้เนี่ยมันจะกลายเป็นความได้เปรียบของไทยเราเพราะอยู่สูงกว่าซึ่งถ้าเกิดทานเขมรอยากจะบุกยึดคืนบุกโจมตีไทยเราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมาซึ่งตอนนี้รูปแบบการรบของทานกัมพูชาเองครับก็มีการประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กษัตริย์ศึกซึ่งเป็นเขตด,ดับบิหน้ของกองพันทหารราบที่21ต่อมาครับบริเวณพื้นที่กงจากกวมทหารราบเฉพาะกิจและก็กองทัพท ได้ทาการยิงฉากจากฝ่ายแนวของทหารไทยเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากนั้นกบูชาเนี่ยจะใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่จากนั้นเวลาตีสี่ห้าสิบครับโดยเฉพาะกิจของทหารพลานี่ยี่สิบหกก็มีการตรวจสอบยานพาหนะซึ่งก็คาดว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมบูชาจอดเรียงหน้ากระดานจํานวนหกคันบริเวณพิกัดที่บอกไม่ได้ซึ่งจะตรงข้ามกับช่องปลดต่างกลายเป็นว่ายิงกันเพียงแค่ยี่สิบนาทีครับทหารคำเหมินเองเขาก็วิ่งปราราบทิ้งรถถังจํานวนหกคันเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้ว แล้วมันก็ถือว่าเป็นแต้มต่อของไทยเราที่สามารถยึดได้แบบนี้อาวุธหนักของคำเมนก็ลดระดับลงไปอีกแล้วหลังจากนั้นครับเวลาตีสี่ห้าสิบสี่นาทีครับบริเวณพื้นที่กษัตรย์ศึกทหารไทยและก็ทหารคำเมน่เองก็มีการประจําแนวประจันหน้ากันต่อมาในเวลาตีห้าสามสิบครับบริเวณพื้นที่ซูรูปากกล้วยกานกัมพูชาเนี่ยเปิดฉากยิงส่วนไทยเราก็ใช้รถถังเบาสกอเปียนยิงซับพอร์ตอยู่ตลอดบริเวณข้างปราสาทตตาเมืองทมส่วนในบริเวณช่องบกเองครับก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ยิง ซับพอร์ตจากนั้นฝั่งไทยของเราเองก็มีการขอสนับสนุนจากปืนใหญ่ยิงลงหลังเนินโนเนียม no และก็ยิงทาลายที่ตั้งรถถังพื้นที่ตรงข้ามช่องบกก็เรียกว่ากําลังฝ่ายไทยเราเองครับเริ่มที่จะเข้าตีปกป้องภูมิเมฆเขือได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฐานกัมพูชาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้ายึดเดิน469ได้เนี่ยด้วยการใช้ปืนใหญ่และก็ปืนคอทางที่ใต้ของบริเวณช่องบกรวมไปถึงระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน408โดยใช้ BM 21จากอำเภอจอมกระสานนะครับก็ระดมยิงไปทาง ตโดยดานไทยของเราเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ขนาด155ม mm, มและสนับสนุนการต่อต้านปืนใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนตลอดทั้งแนวเลยนะทั้ง4จังหวัดทั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกดอุบลและก็สุรินทร์เรียกว่ายังดุเดือดอย่างต่อนเนื่องนะครับขเมเก็พยายามประชิดแนวชายแดนไทยเราก็พยายามจะยึดฐานที่มั่นเป็นพื้นที่ตั้งสําคัญเพื่อชิงความได้เปรียบก่อนช่องบอกตอนนี้เนี่ยมีการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ BM21 แต่ว่าปืนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นปืนใหญ่ ที่หวังผลได้สามารถยิงได้ระยะถึง40กิโลเมตรนะครับในบุรีสมัมเตหทหารราบของเราและก็รถถังเนี่ยตอบโต้กำลังจะยึดพื้นที่คืนอย่างนี้ผมบอกไปครับ ในโซนที่ดูเดือดที่สุดเนี่ยก็คงเป็นโซนเขาพระวิหารกับโซนช่องบกนะที่เขมรพยายามจะยึดชิงความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมส่วนปราสาทต,ตาควายกัมพูชาก็เพิ่มกําลังขึ้นมาเป็นจํานวนมากครับหรือว่าปราสาทต,ตาเมืองทมไทยเราก็วางกําลังส่วนกัมพูชาเนี่ยพยายามเข้าตีโดยยอดล่าสุดเฉพาะในวันนี้ครับปรากฏว่ากัมพูชาเองน็อกไปทั้งหมดเนี่ย24รายด้วยกัน โโอ้หเยอะมากนะครับซึ่งก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่2อครับมีการเปิดเผยว่าความเสียหายหลังจากที่สู้รบกัน1วันเวันเต็มๆกลายเป็นว่า ทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไป1รายนะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาครับโดนปืนใหญ่ไทยเราโจมตีเนี่ยตรงข้ามช่องบกนะซึ่งมีการทําลายปืนคหนึ่งร้อยจำนวนสามกระบอกและด่านกัมพูชาเองก็เสียชีวิตไปดังสิ้น24รายโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับแต่ก็ขอไว้อะไรให้กับทหารกล้าของไทยเราทุกนายด้วยนะที่กล้าเสียสละในการรบกับคขมรนในครั้งนี้ก็เรียกว่าความได้เปรียบของไทยเรานั้นคือการใช้ปืนใหญ่ m 1 9 8 Howitzer ฮวซอร์ ยิงสนับสนุนข้ามพื้นที่ช่องบกเพื่อโจมตีฐานปืนคอของฐานกัมพูชานะครับเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจํานวนมากและก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วครับว่าพื้นใหญ่อัตราจรล้อยางของไทยเราขนาดลํากล้อง155ม mm, มได้เข้าพื้นที่กําหนดเป้าหมายและทําลายระบบยิงจรวดหลายลํากล้องหรือว่า B.M.21 ของเขมรซึ่งตั้งอยู่ในอําเภอจอมกระสานประเทศกัมพูชาเองนะครับ โดยก็มีวงในจากสื่อหลายสันกักออกมาบอกว่าไทยเรายิงตอบโต้ไปแล้วกลายเป็นเครื่องยิง BM 21ของเขมรที่ยิงใส่ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ย ถูกทำลายไปแล้วถึง12เครื่องด้วยกันแม่แบบนี้มันสะใจสุดๆนะครับปืนใหญ่อัตรารจรล้อ,อยางเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุดมากกว่า40กิโลเมตรนะครับและก็มีอัตราการยิง6นัดต่อนาทีผลิตในประเทศไทยเราครับซึ่งก็มีความร่วมมือจากประเทศอิสราเอลเจ้าพ่อเจ้าแม่สงครามได้ดําเนินการผลิตปืนใหญ่อัตราจรล้อ,อยาง ให้กับไทยเราด้วยเรียกว่าการผลิตดังกล่าวเนี่ยถือเป็นความสําเร็จที่สําคัญของกองทัพไทยเลยในด้านการพึ่งพาตนเองและก็ด้านยุทโธป,ปรกรณ จากการขยายสายการผลิตยอย่างต่อเนื่องนี่เป็นเรื่องราวอัปเดตกับเหตุเฉพาะหน้าของไทยเราในบื้อี้แนวชายแดนระหว่างการตอบโต้ขมรที่บุกยิงไทยเรากนซึ่งตอนนี้ครับกองทัพไทยของเราเองก็มีการประนามหุนเซนว่าเป็นอาชญากรสงครามนะที่บัญชาการรบโจมตีพลเดือนสังหารคนไทยบริสุทธิ์และก็ขอประนามอย่างรุนแรงต่อการใช้อาวุธยิงระยะไก,กลโจมตีเป้าหมายพลเดือนอย่างต่อเนื่องของกองทัพขมรน,นะครับโดยก็มีหลักฐานที่มีอยู่เชื่อได้ว่าระ บาลกัมพูชาเนี่ยจะนําโดยฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอน,นาสตเทือนใจเหล่านี้โดยการกระทําดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์และไร้การเยแสต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนฐานไทยเราเองไม่ได้มีเป้าหมายการสังหารพุเรือนนะแต่ต้องการทําลายฐานที่มั่นที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของขมรและตอนนี้ข่าวมันก็ออกมาเยอะมากนะครับว่าไทยเราไปยึดปราสาทเขาพระวิหารจริงๆแล้วไม่ใช่แบบ นั้นนะครับก็มีการออกมาแถลงชัดเจนว่าไทยเราไม่มีเป้าหมายที่จะยึดประสาทเขาพระวิหารคืนแต่ต้องปกป้องแผ่นดินไทยในแนวรบเขาพระวิหารเพียงเท่านั้นจากการลุกดานของทหารคำหมนะครับและยึดหลักกติกาสากลแม้ว่าคนไดส่วนใหญ่อากแม้ว่าคนไดส่วนใหญ่เนะี่ยอยากจะให้เป็นจริงตามกระแสข่าวที่มีการลือออกมา แต่ก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดการสรุรครั้งนี้ทหารไทยเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารนะครับอาจจะทําให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเอาไปโจมตีได้ว่าไทยเราจะยึดปราสาทนี้ซึ่งในการสู้รบในแนวเขาพระวิหารเนี่ยมันสําคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยของไทยเราทั้ง ภูมะเขือโดนตวนสัตว์โสมและก็ผาโมอีแดงส่วนวัดแก้วศิขาคีรีสวาที่เชิงปราสาเขาพระวิหารน,นั้นเคยเป็นของไทยมาก่อนในปี2554ที่ขมรจับตัวทาหารพานไทยเราไปบนวัดแล้วยึดวัดแก้วเบส็จซึ่งการสูร้รบครั้งนี้ไทยเราก็ยึดวัดแก้วคืนแล้วแต่ว่ายึดเป็นฐานที่มั่นในแนวรบนะครับไม่ได้ยึดเป็นของไทย100เเซโดยเป็นยุทธศาสตร์สาคัญมากก็เลยทําให้ตอนนี้คณะรัฐมนตรีความมั่นคง UN เนี่ยมีการเรียกประชุมสุกเฉินครับกับสถานการณ์ การปะทะระหว่างไทยกับเขมรซึ่งเกิดขึ้นจากการร้องของซึ่งเกิดขึ้นจากการเรียกร้องของนายกคุณมาเนตของกัมพูชาโดยจะมีการประชุมกันในวันนี้ถ้าเกิดตามเวลาในประเทศไทยเราก็ประมาณตีสองโดยจากประชุมกันในวันนี้นะครับตามเวลาในประเทศไทยก็ประมาณตีสองของวันซึ่งก็ถือว่าไร้ปราณีจริงๆนะครับกล้าที่จะโจ,จมตีไทยเรากกอนแต่สุดท้ายแล้วเหมือนจะไม่สู้นะครับไปเรียกร้อง UN ไปฟ้องสหประชาชาติต่างๆนานาแต่ก็อยากดีทราบกัน ตอนนี้เนี่ยในหลายสื่อหลายประเทศเขารู้หมดแล้วว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเปิดสงครามเริ่มยิงกอดนะครับและก็ทาให้ประชาชนคนไทยได้รับบาดเจ็บเป็นจํานวนมากอย่างสื่อของประเทศอังกฤษเองครับก็มีการบอกว่ากัมพูชาเริ่มสงครามและก็ยิงกอดสื่อจีน,นก็บอกว่าเหมือนกันนะกัมพูชาเนี่ยยิงกอดในสงครามเปิดไฟสงครามก่อนเนี่ยส่งผลให้พลเรือนไทยบาดเจ็บเป็นจํานวนมากหรือว่าจะเป็นไต้หวันพม่ารัสเซีย เยอรมน,นีฟิลิปปินญ,ญี่ปุ่นอาหารับลาวและเกาหลีใต้หรือว่าสวีเดนก็มีการประนามชาวกัมพูชาเหมือนกันสำหรับการโจมตีพลเดือนหรือว่าโรงพยาบาลส่วนเกาหลีเนี่ย โอ้โหเรียกว่าอยากจะมารบกับไทยเราใจจะขาดนะครับเพราะเหมือนเขาไม่ลืมบุญคุณที่ไทยเราไปช่วยรบในสงครามเกาหลีส่งทหารไปส่งสเสบียงไปคือช่วยเหลือทุกอย่างงานนี้ผมคิดว่าขาเมนน่าจะเละนะครับถ้าเกิดยืเดเยือไปมากกว่านี้เราอาจจะใช้ทริปเพนเฮิบินรบที่อันตรายมากกว่า F-16 ซึ่งยังไงก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรา ต้องบอกได้เลยว่าเป็นการรบที่ยากสําหรับทาหารไทยนะครับเพราะคำเมรนใช้พลเรือนของตัวเองเนี่ยเป็นโล่ก,กําบังไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลํากล้อง b m 21หรือว่า IM70 เนี่ยไปวางในบ้านคนไปวางในชุมชนเพื่อที่จะป้องกันทหารไทยเราเนี่ยระดมยิง ก็เลยส่งผลให้เราใช้ s16 ในการโจมตีเพื่อที่จะได้ความแม่นยำได้ตรงเป้าหมาย100%เรียกว่าต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับซึ่งสำหรับผมเองก็จะพยายามอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้แน่นอนว่าที่ผมอัปเดตออกมาเนี่ยเป็นข่าวจริง100%เป็นข้อมูลจริงที่เชื่อถือได้100%และหากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้อัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ,บ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนัก จะเต็มกันได้เลยและก็อย่าลืมส่งกําลังใจแรงใจให้กับาหารแนวหน้าทุกนายด้วยรวมถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้แนวชายแดนส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสาหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย